นี่นะคะ เมื่อเราแกะขนมออกจากเอ่อ ถ้วยกระดาษของเรานะคะ เขาก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ข้างด้านในนะคะ ด้านในตัวขนมของเรานะคะ เขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีความเอ่อ นี่ค่ะ มีไส้อยู่ข้างในนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่เขาหลุบเข้าไปข้างในก็จะเป็นสอดไส้ค่ะ จะเป็นสอดไส้นะคะนี่ค่ะ เนื้อขนมของเราก็จะมีความนุ่มฟูแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Pim & Pun สไตล์สบายๆแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำคัพเค้กกล้วยหอมกันค่ะนี่ค่ะ อุปกรณ์ส่วนต่างๆเราก็เตรียมพร้อมเอาไว้ตรงนี้แล้วนะคะนี่ค่ะ เราจะใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นเค้กคัพเค้กนะคะ เสร็จแล้วก็ เครื่องปรุงเครื่องส่วนประกอบต่างๆ ก็คือของเราก็จะมีกล้วยมีไข่มีน้ำตาลแป้งอะไร น้ำมงน้ำมันอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ส่วนประกอบต่างๆนะคะ เดี๋ยว เขียนไว้ใต้ลิงก์นะคะ กดเข้าไปดูใต้ลิงก์นะคะ ว่าปริมาณเท่าไหร่มีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมีความพิเศษตรงที่เราจะมาใส่สตรอเบอรี่ โรยหน้าเขาด้วยสตรอเบอรี่นะคะ ให้เขามีความ มีรสหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ ก็ พอดีพอดีกับ ความหอมความหวานของของกล้วยเรานะคะ ก็จะเข้ากันดีมากนะคะ ลองทำทานดูแล้วอร่อยก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีทำของเราก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายๆค่ะ สไตล์สบายๆนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็น เครื่องปั่นนะคะ เพราะว่า ก็คืออยากให้มีความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนิดนึงค่ะ ส่วนถ้าไม่อยากใช้เครื่องปั่นจะใช้เป็นตะกร้อตีมือก็ได้นะคะ ใช้เป็นตะกร้อตีมือเราก็จะมาตีไข่ตีน้ำตาลให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็ ผสมนมผสมแป้งลงไปน้ำมันลงไปนะคะ ก็คือ ส่วนวิธีทำต่างๆก็ ง่ายมากค่ะ ก็คือถ้าเราใช้เครื่องปั่นเราก็จะผสม กล้วยนมไข่น้ำตาล ลงไปปั่นพร้อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมส่วนเป็นแป้งทีหลังนะคะ ส่วนถ้าเราจะมาตีตะกร้อมือนะคะ ก็ นำไข่ลงไป น้ำตาลลงไป แล้วก็ตีไข่กับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาใส่กล้วยลงไป แต่กล้วยเราต้องบดก่อนนะคะ ใช้ช้อนส้อมหรืออะไรก็ได้บดบดบดให้เข้าละเอียดหน่อยนะคะ แล้วก็ผสมลงไปค่ะ เติมส่วนต่างๆลงไปนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ แต่วันนี้เรามาดูวิธีทำด้วย เครื่องปั่นกันก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะทำแบบเป็นตะกร้อตีมือ เอ่อสำหรับ ใครที่ไม่อยากใช้เครื่องปั่นนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีใช้เครื่องปั่นกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่กล้วยลงไป ใส่กล้วย แล้วก็น้ำตาลค่ะ ใส่ลงไป พร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไข่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ ใส่นมลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ สบายสบายนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปปั่นกันค่ะ นี่ค่ะ ปั่นเลยนะคะ เราจะปั่นทุกอย่างให้เขาละเอียดเข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปผสมแป้งกันค่ะ ผสมแป้งเราจะใช้มือผสมนะคะ แล้วก็ใส่ปิดฝาลงไปเลยนะคะ ก็เปิดเครื่องปั่นเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราปั่นทุกอย่าง เข้ารวมกันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเทใส่ชามผสมกันค่ะ เทลงไปในชามผสมเลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันค่ะ คนหน่อยนะคะ คนคนนี้นึง ส่วนส่วนของแป้งเราก็จะเอานำทุกอย่างที่เป็นของแห้งใส่ ผสมเอาไปในแป้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ผงฟู เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือนะคะ ใส่ทุกอย่างผสมไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมแป้งกัน สามครั้งนะคะ นี่ค่ะ ผสมส่วนหนึ่งเข้าไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการผสมอย่างนี้นะคะ จนแป้งหมดนะคะ เทใส่ทั้งสามครั้งแล้วก็คนคนคนให้เขารวมกันดีนะคะ นี่นะคะ เราก็จะคนคนแป้งให้เข้าเข้ากัน เอ่อ รวมตัวกันเป็นเข้ากันดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคน เอ่อ แป้งกับน้ำมันนะคะ ให้เข้าเข้ากันดีนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราคนแป้งกับน้ำมัน เอ่อ เป็นเนื้อเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาพักแป้งกันค่ะ นี่ค่ะ ใช้ผ้าปิดไว้นะคะ นี่ค่ะ ใช้ผ้าอะไรก็ได้นะคะ ผ้าสะอาดสะอาดนะคะ ปิดเขาไว้อย่างนี้ ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าถ้าเรามีเวลาพอสิบนาทีเราก็พักเขาไว้ประมาณสิบนาทีก็ได้ หรือถ้าเรามีเวลาน้อยแค่ห้านาทีก็ก็พอค่ะ ขนมเราก็จะขึ้นฟูสวยนะคะสำหรับการพักแป้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้ากันด้วยสตรอเบอรี่นะคะ หลังจากที่เราพักแป้งกันประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีนะคะ ส่วนช่วงนี้เราก็ไปเปิดเตาอบรอเลยค่ะ เราจะเปิดอยู่ที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ไฟบนล่างนะคะ เปิดบอมไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ ไฟบนล่างค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราพักแป้งสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการนำแป้ง ใส่ถ้วย แล้วก็แต่งหน้าด้วยสตรอเบอรี่กันนะคะ วิธีที่เราจะนำขนม บีบใส่ถ้วยง่ายๆเราก็จะมีภาชนะนี่นะคะจะเป็นถุงพลาสติกธรรมดาเนี่ยค่ะ หาภาชนะแบบไหนก็ได้นะคะ เอ่อเอาถุงสวมลงไปค่ะแล้วเราจะเทส่วนเป็นแป้งขนมของเราเนี่ยลงไปในนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการ บีบลงมันจะง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะเทลงไปแบบนี้นะคะ เทลงไปหมดเลยค่ะ เมื่อเราเทลงแล้วเราก็ยกถุงออกค่ะ เราจะมัดปากถุงนะคะ ใช้หนังยางมัดก็ได้ค่ะ ใช้หนังยางมัดก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะตัด ตรงก้นถุงเนี่ยค่ะ นี่นะคะตัดตรงนี้เพื่อที่เราจะบีบ ใส่ถ้วยง่ายๆหน่อย นี่นะคะเรานำถ้วยใส่พิมพ์ไว้แล้วนะคะ ก็บีบลงเลยค่ะ บีบลงเลยนะคะ ก็จะเหลือปากถ้วยไว้หน่อยหนึ่งนะคะเพื่อ เวลาที่เขาขึ้นฟูมาแล้วเขาจะได้ไม่ล้นถ้วยมากค่ะ เหลือไว้พอประมาณนิดหน่อยค่ะ บีบลงไปพอถึง ปากถ้วยเราก็จะเหลือปากถ้วยไว้นิดหน่อยนะคะ เพื่อว่าเวลาเขาขึ้นฟูมา ขนมของเราก็จะได้ไม่ล้นจนน่าเกลียดนะคะ เราก็จะได้พอดีกับที่ปากถ้วยที่เรา เอ่อเหลือไว้ให้นะคะนี่ค่ะเราจะบีบขนม ไปจนครบทุกถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้ากันด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ค่ะเมื่อเราแต่งหน้า เอ่อสตรอเบอรี่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเราก็นำขนม ใส่เตาอบกันเลยค่ะ เราจะอบกันที่ สิบห้าถึงสิบแปด นาทีนะคะ นี่ค่ะนำเข้าไปเลยนะคะ เราจะอบเขาทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีถึง สิบแปด นาทีนะคะเราก็มาดูกันว่าขนมของเราจะออกมาสวยงามแล้วก็น่ารับประทานแค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ อยู่ที่ไฟร้อย ร้อยแปดสิบองศานะคะ แล้วก็ไฟบนล่างนะคะ นี่ค่ะหลังจากเราอบเอ่อผ่านไป สิบแปด นาทีนะคะเราก็จะได้ขนมออกมาหน้าตาสวยงามแบบนี้นะคะ ก็จะมีไฮไลท์ของสตรอเบอรี่ไหลออกมา เพิ่มความน่ารับประทานแล้วก็สวยงามมากนะคะเดี๋ยวเราจะนำขนมออกจากตู้อบกันนะคะเตาอบกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาขนมของเรานะคะ หลังจากที่เราอบเสร็จนะคะ สวยงามแล้วก็น่ารับประทานมากค่ะ ก็จะมีไฮไลท์ของสตรอเบอรี่ไหลเยิ้มออกมานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเอาขนมออกจากถาดกันนะคะ เดี๋ยวเรานำขนมออกจาก ถาดพิมพ์กันนะคะ เราก็จะใช้ไม้แหลมๆเล็กๆนะคะ แกะแกะออกมานะคะ ใช้นิ้วนี่ค่ะ แกะออกมาเลยนะคะ ก็ใช้ไม้อย่างนี้ค่ะ ไม้จิ้มฟัน ไม้แหลมๆที่เราใช้ในครัวนะคะ หรืออะไรก็ได้นะคะ ปลายแหลมๆ แกะแล้วก็จับออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแกะออกมา คือเขาจะมีความนุ่มให้เราสัมผัสได้เลยนะคะ จะมีความนุ่มแล้วก็ มีความสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ยังร้อนๆอยู่นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราแกะออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ คัพเค้กกล้วยหอม เอ่อ สตรอเบอรี่ของเรานะคะ สวยงามมากค่ะ เขาจะมีความนุ่มฟูสม่ำเสมอมากนะคะ เวลาเราบีบเราต้องเอ่อเหลือพื้นที่ไว้ตรงขอบถ้วยนิดนึง เพื่อที่ว่าเวลาเขาฟูขึ้นมานะคะ ขนมของเราก็จะได้เอ่อฟูได้ความสวยงามนะคะ ไม่ล้นเกิน แล้วก็ไม่แฟบเกินนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีความนุ่มมาก สำหรับการพักแป้งของเรานะคะ นี่ค่ะ ความนุ่มของเขานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นถาดเล็กที่เราอบทีหลังนะคะ ขนมสูตรนี้นะคะ จะอบได้อยู่ที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบเจ็ด จะอบได้ สิบเจ็ด ถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีหลงเหลืออีกนิดหน่อยนะคะ ที่เราใส่เข้าไปนะคะ จะจะได้ประมาณ สิบเจ็ด ถ้วยประมาณนี้นะคะ ถ้วยสำหรับที่เราใช้นะคะ สูตรนี้นะคะ ได้ประมาณ สิบเจ็ด ถ้วยนะคะ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ถ้วยกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ สูตรที่เราทำกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คัพเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ คัพเค้กกล้วยหอมสตรอเบอรี่ของเรานะคะ ออกมาแล้วหน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะคะ หน้าตาสวยงามน่ารับประทานไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีสอดไส้ด้วยสตรอเบอรี่นะคะ เป็นความพิเศษที่เรา เพิ่มขึ้นมานะคะ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าใครไม่ชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบสตรอเบอรี่หรือไม่ชอบที่จะใส่ไส้อะไรเลย ชอบทานแบบเป็น กล้วยหอมคัพเค้กธรรมดา ก็เราก็ไม่ต้องใส่อะไรลงไปนะคะ แต่เราก็สามารถใช้สูตรแป้งสูตรนี้ได้ค่ะ ก็เขาก็จะฟูนุ่มเหมือนเดิมค่ะ ทำตาม ที่ วิดีโอทำนะคะ ก็คือพักแป้ง สิบ นาทีหรือ ห้า นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าไม่มีเวลามากนะคะ ขนมของเราก็จะมีความนุ่มฟูสวยแบบนี้นะคะ ทำกันดูนะคะ ง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ สวยงามมาก เราจะแต่งหน้าด้วยเบอร์รี่อะไรก็ได้นะคะ จะเป็นบลูเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่หรือ เอ่อเป็น เบอร์รี่อะไรก็ได้ที่เราชอบทานค่ะ แต่งหน้าได้หมดเลยนะคะ สอดไส้ได้หมดนะคะ ขนมสูตรนี้ก็คือจะนุ่มฟูปกติค่ะ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ โอเคนะคะ ลองทำกันดูค่ะ นุ่มฟูแล้วก็สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราแกะขนมออกจากเอ่อถ้วยกระดาษของเรานะคะ เขาก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ข้างด้านในนะคะ ด้านในตัวขนมของเรานะคะ เขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีความเอ่อ นี่ค่ะ มีไส้อยู่ข้างในนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่เขาหลุบเข้าไปข้างใน ก็จะเป็นสอดไส้ค่ะ จะเป็นสอดไส้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อขนมของเราก็จะมีความนุ่มฟูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นความนุ่มฟูของเขานะคะ ก็จะเป็นเอ่อสตรอเบอรี่เขาก็จะเป็นสอดไส้อยู่ด้านในนะคะ แต่ความนุ่มฟูของขนมเราก็ยังคง ยังคงมีความนุ่มฟูอยู่นะคะ อร่อยมากค่ะ ลองทำกันดูนะคะ อันนี้จะเป็นสอดไส้สตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ